อ้าวโดนอีกแล้ว พยายามจะคืนขวาเหมือนกันครับ ทางด้านของเพชรนคร
ดูครับหมัด 1-2 ครับเพชรนคร ก็มีวูบวาบวูบวาบเหมือนกันนะครับฉลามทองซ้ายโหยเนียนมากครับ เตะหน้าอกหน้าใจครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วครับตอนนี้แข้งซ้ายกับขวานะครับ จังหวะใครเข้าเป้ามากกว่ากันดูครับแข้งขวาครับแบบเสียหลัก
อ้าว ชัดเจนพี่เนนบูลครับลูกแบบนี้กวาดลงไปนะครับ โดนขวาคืนบ้าง ออกไม่ออกครับดูครับขยับสร้างจังหวะ ขวาซ้ายคนละแข้ง ยังไม่เห็นระยะประชิดนะครับ จังหวะสาดกันยาวๆมาตามเสียงเชียร์ครับ
ซ้ายเข้าไปเต็มข้อนะครับ ลูกทีบอีกต่างหาก ตอนนี้เพชรนคร แม่8 เดือนนี่ เขาเรียกว่าใจเย็นนะครับห่างสนามนานนี่ยังเครื่องยังไม่เข้าที่โอ้โหโดนเข้าไปชุดใหญ่ครับ
เด้งหน้าเด้งหลังครับ <laughs> รุ่นน้องที่ค่ายหลังมุมน้ำเงินเชียร์มันเหลือเกินครับ นี่ครับมันจะอินนะครับ อยู่ค่ายแคมป์เดียวกัน ตื่นนอนซ้อมกินพร้อมกันครับความผูกพันครับ ปลายเท้า ขวาไปยังไม่ลึกพอครับแข้งของเพชรนคร เตะพับในครับ นี่ครับพี่เลี้ยงสั่งให้ลุยแล้วนะครับด้านล่าง ยึกยักยึกยักแล้วครับครึ่งทางแล้วคุณเป๊กกี้ ลูกถีบลูก เตะโดนกระจับนี่ฝ่ายรับต้องตั้งรับให้ได้นะครับ ไม่มีขอเวลานอกนะครับมวยไทยถ้ากรรมการไม่เบรกเอาแล้วครับ ลากมา เอาครับทีมงานของเกียรติธงยศสั่งลุยตั้งแต่ยกที่แล้วแล้ว อย่างที่ข้อมูลคุณแป๊กกี้เรียนไว้ครับ ฟอร์มสดก็จริงแต่ว่าเรื้อเวทีไปนานครับ ยังขาดขาดเกินเกินอยู่นะคุณเป๊กกี้
มายังจับจังหวะไม่ได้นะครับแข้งขวานี่โดนซ้ายพันเนียดออกมาก่อน ให้แฟนๆได้ติดตามชมกันครับหน้าจอทีวีขณะนี้ซ้ายฉลามทองซิวมวยไทยมิสเตอร์แดเนียลครับซ้าย ตั้งรับจับทาง ขึ้นเข่าขวาแล้วครับเพชรนครตอนนี้สู้กันที่วงในเกมระยะประชิดครับ
เอาละครับ ทำยังไงก็ได้ต้องบี้แล้วครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ต้องบิดให้หมดเกนะครับเอาโดนซอยเอา แม่โยกเยกงนเงียนงนเงียนครับเพชรนคร ไม่เข้ากับ ปีกองเลยครับตอนนี้ โดนอะไรก็โดนครับ แม่ถอยก็โดนลุกก็โดนคุณเพ็กกี้
อ่ะแม่เขาบอกว่าฟอร์มนี่ชนะ7ไฟต์ติดนะครับเพชรนครแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้ว
โอ้
มาปีนี้นี่ห่างสนาม ร่วม 4-5 เดือนนะครับ ทางด้านของเพชรนครเอาติดตามชมนะครับ ไฟนี้กลับมาหายใจเดินเข้าไปนะครับ บังซ้ายไม่อยู่ หาประตูทางเข้าอยู่นะครับตอนนี้เอา ประตูถัดมากันแล้วนี่ประตูทางออกครับแข้งขวา พยายามที่จะ หาช่องทางนะครับ มีโอกาสไหมครับอัดฉีดก็เต็มพิกัดนะครับมากันแบบเพียบเลยทีเดียว เพชรนครมากำปั้นไม่มานะครับมาแต่เข่า
กำปั้นทองชนะไปแล้วเมื่อวันจันทร์ กำปั้นทอง <laughs> จอเปียกอุทัยหรือว่าช.5 พยัคฆ์ครับ ลุ้นกำปั้นของเพชรนครไม่โดนครับ กลับโดนต่อยครับอ้าวแล้วครับ เอาครับไม่เป็นไรครับเรือเวทีนานๆนี่เราเข้าใจนะครับเราเป็นนักกีฬาครับ แต่ว่าแฟนๆกองเชียร์ของทีมงานเกียรติธงยศ ผู้ใหญ่ไก่เรนูผู้ใหญ่ ทีมเชียร์นี่แม่น่าจะหงุดหงิดเหมือนกันครับ กองเชียร์ด้านล่างนี่ออกเลย <laughs> ออกเลย ไม่ต้องไปง้าง
กรรมการปีชาสาวิกันครับหยิบไปคะแนน3ท่าน ชูมือให้ทางด้านของฉลามทองซิลมวยไทยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ